ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมมาอัปเดตของเว็บ แอด โอเค นะครับ ซึ่งเป็นเว็บนะครับที่แจก ยี่สิบห้า เหรียญฟรีนะครับผม ยี่สิบห้า เหรียญนี่ฮะ ก็ตามนี้นะครับผม วันนี้ผมมาอัปเดตเฉยๆนะครับ ใครที่ยังไม่ดูคลิปหรือยังไม่สมัครก็เดี๋ยวลิงก์ใต้คลิปนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับที่ผมจะอัปเดตนะครับ จาก จากวันที่ผมอัปเดตล่าสุดคือ ตรงนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ตอนนี้มันขึ้นเป็น หนึ่งจุดสี่สอง แล้วนะครับ ก็ที่ สิบ เหรียญนะครับ สิบ ดอลนะครับ ถอนได้ ใครสนใจก็เดี๋ยวสมัครลิงก์ใต้ ใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ชมกันนะครับ เว็บ เอ่อ เว็บนี้นะครับยังจ่ายอยู่นะครับ สำหรับมีคนถอนไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมรอ รอ รอถ้าอะไรอะ ถ้าผม เอ่อ จำนวนเงินถึงนะครับ ผมจะมาถอนให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรายได้รายนาทีนะครับ มันก็จะขึ้นเลยนะครับ ว่าเราได้เท่าไหร่ นี่ฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับรายได้มีเป็นพันหน้าฮะ เพราะมันขึ้นเป็นรายนาทีนะครับ รายได้ของเรา ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมาชี้แจงในแนวอะไรอีกแล้วนะครับ ก็พูดไปหมดแล้วนะครับ แค่มาอัปเดตยอดเงินตอนนี้นะครับ ว่ามันขึ้นอยู่นะครับ และก็สามารถถอนได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ มีแค่นี้นะครับวันนี้ ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวลิงก์ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีครับ